เรื่องพระปุณณมันตานีบุตรเถระ เอตทัคคะในทางผู้เป็นพระธรรมกถึก พระปุณณมันตานีเกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาลในหมู่บ้านพราหมณ์โทณวัตถุ อันไม่ห่างไกลจากกรุงกบิลพัสดุ์มากนัก เดิมท่านมีชื่อว่าปุณณะ แต่เนื่องจากมารดาของท่านมีชื่อว่านางมันตานี คนทั่วไปจึงมักเรียกท่านว่าปุณณมันตานีบุตร และโดยสายเลือดนับว่าท่านเป็นหลานของพระอัญญาโกณฑัญญะ พระปุณณมันตานีได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา โดยการชักนำของพระอัญญาโกณฑัญญะเถระผู้เป็นลุง ในสมัยเมื่อพระพุทธองค์หลังจากทรงจำพรรษาแรกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พอออกพรรษาแล้วทรงส่งสาวกจำนวน60รูป ออกไปประกาศพระศาสนา นับว่าเป็นพระธรรมทูตรุ่นแรก พระอัญญาโกณฑัญญะ ก็เป็นอีกหนึ่งรูปในจำนวนนั้นด้วย ท่านได้กลับไปที่บ้านของท่านแสดงธรรมโปรดญาติพี่น้อง ในขณะนั้นปุณณมันตานีบุตร หลานชายของท่านเกิดศรัทธาเลื่อมใสขอบวชในพระพุทธศาสนา ซึ่งท่านให้บรรพชาเป็นสามเณรไว้ก่อน แล้วพาไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าที่กรุงราชคฤห์ พระพุทธองค์ทรงประทานการอุปสมบทให้ เมื่อบวชแล้วไม่นานอุตสาหะบำเพ็ญเพียรเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็ได้บรรลุพระอรหัตผล เมื่อท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว มีปฏิปทาตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรม10ประการ คือ 1. อปิจตา เรื่องความปรารถนาน้อย 2. สันตุติตา เรื่องความสันโดษ 3. ปวิเวกตา เรื่องความสงัด 4. อสังสัคคตา เรื่องความไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ 5. วิริยารัมภะ เรื่องความเพียร 6. ศีลตา เรื่องศีล 7. สมาธิ เรื่องสมาธิ 8. ปัญญา เรื่องปัญญา 9. วิมุตติ เรื่องความหลุดพ้น 10. วิมุตติญาณทัศนะ เรื่องความรู้ความเห็นว่าหลุดพ้น คุณธรรมหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากถาวัตถุ10ประการนี้ กล่าวสั้นๆก็คือมักน้อยสันโดษ ชอบสงัด ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ ปรารภความเพียร บริบูรณ์ด้วยศีล สมาธิปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ ท่านพระปุณณมันตานีบุตรเถระจะสั่งสอนบริษัทบริวารของท่าน ด้วยคุณธรรม10ประการนี้ จนได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ด้วยเหตุดังนี้ภิกษุผู้เป็นศิษย์ของท่านไม่ว่าจะไปสู่ที่ใดๆ ก็จะพากันกล่าวยกย่องพรรณนาคุณของพระปุณณมันตานีบุตรเถระ ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ของตนให้ปรากฏแก่พุทธบริษัทในที่นั้นๆเสมอ แม้พระสารีบุตรเถระได้ทราบข่าวคุณธรรมของท่านแล้ว ก็มีความปรารถนาจะได้สนทนาธรรมกับท่าน ในสมัยหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จมายังเมืองสาวัตถี ณ ที่นั้นนั่นเองพระสารีบุตรเถระกับพระปุณณมันตานีบุตร ได้มีโอกาสพบกัน พระสารีบุตรได้สนทนาไต่ถามท่านเกี่ยวกับวิสุทธิ7ประการ อันได้แก่ 1. ศีลวิสุทธิ ความหมดจดแห่งศีล 2. จิตตวิสุทธิ ความหมดจดแห่งจิต 3. ทิฏฐิวิสุทธิ ความหมดจดแห่งทิฏฐิ 4. กังขาวิตรณวิสุทธิ ความหมดจดแห่งญาณอันเป็นเครื่องข้ามพ้นความสงสัย 5. มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ ความหมดจดแห่งญาณเป็นเครื่องเห็นว่าทางหรือมิใช่ทาง 6. ปฏิปายาณทัศนวิสุทธิ ความหมดจดแห่งญาณเป็นเครื่องเห็นทางปฏิบัติ 7. ญาณทัศนวิสุทธิ ความหมดจดแห่งญาณทัศนะกล่าวคือมัคคญาณ พระปุณณมันตานีบุตรเถระได้ถวายคำอธิบายว่า วิสุทธิทั้งเจ็ดนี้ย่อมเป็นปัจจัยอาศัยส่งต่อกันและกันไปจนถึงพระนิพพาน เมื่อการสนทนาไต่ถามกันและกันจบลงแล้ว พระเถระทั้งสองต่างก็กล่าวอนุโมทนาคุณกถาของกันและกัน และแยกกันกลับไปสู่ที่พักของตน เพราะความที่พระปุณณมันตานีบุตรเถระ ท่านดำรงตนตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมเช่นไร ก็สั่งสอนบรรดาศิษย์และพุทธบริษัทอื่นๆ ให้ดำรงอยู่ในคุณธรรมนั้นด้วย พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้เป็นพระธรรมกถึก พระปุณณมันตานีบุตรเถระดำรงอายุสังขารช่วยกิจการพระศาสนาพอสมควรแก่กาลเวลาแล้ว ก็ดับขันธปรินิพพาน